สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัญชวิทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านโลโก้ฮวงจุ้ย ซึ่งคลิปนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้ด้านโลโก้ฮวงจุ้ย ของแบรนด์สินค้าดังๆ ยี่ห้อต่างๆ เพื่อนำมาวิเคราะห์ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยโปรดติดตามมาดูกันนะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ร้าน Starbuck นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่อง ของโลโก้ Starbuck นะครับ
เราจะมาพูดถึงโลโก้ Starbuck กันนะครับ โลโก้ Starbuck นั้นเป็นโลโก้ที่มีสัญลักษณ์ที่เป็น รูปนางเงือกหญิงสาว ที่มีครีบหางที่โดดเด่นของ Starbuck และเป็นที่คุ้นเคยสำหรับคอกาแฟทั่วโลก โลโก้ ที่มีสัญลักษณ์เป็น นางเงือกที่มีครีบ สอง หางก็คือ สัญลักษณ์นี้เขาเรียกว่าไซเรน เป็นหญิงสาวในเทพนิยายที่เป็นปีศาจร้ายแห่งท้องทะเล ที่คอย ล่อลวงนักเดินเรือ ด้วยเสียงเพลง และ ยังเป็นการสร้างธีมทะเล ของ Starbuck และเพิ่มความเซ็กซี่ให้กับ ร้านกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับว่า โลโก้ Starbuck เป็นยังไง ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ปี 1971 นะครับ จนถึงปี ตัวนี้ เป็นตัวที่อัปเดตล่าสุดในการรีแบรนด์ คราวนี้เรามาดูว่า โลโก้ Starbuck ที่มีความโด่งดังไปทั่วโลกมี เป็นพันสาขา เราจะมาดูว่า มีการเดินธาตุที่ มีความบังเอิญตามหลักฮวงจุ้ยยังไงนะครับ คือเริ่มแรกด้วยมีรูปทรงที่เป็น ธาตุโลหะ คือมีความคิดสร้างสรรค์มีการเคลื่อนไหวมีการขยายตัวไปเรื่อยๆของธุรกิจ หนึ่งนะครับ 2 รูปทรงที่เป็นคลื่นน้ำก็คือ ธาตุน้ำนะครับ เป็นการกระตุ้นโชคลาภดึงดูดกระแสลูกค้า เงินทองเข้ามานะครับ 3 คือ ธาตุไม้ แสดงถึงการเจริญเติบโตของธุรกิจ หรือการคิด อย่างมีระบบระเบียบแบบแผนในการวางกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ 4 ธาตุไฟ คือรูปทรงปลายแหลม หรือมงกุฎของโลโก้ Starbuck เป็นการแสดงถึง ชื่อเสียงความเจริญรุ่งเรืองของธุรกิจนี้ ดังนั้น โลโก้ Starbuck นี้มีการเดินธาตุ ที่เกิน 3 ธาตุขึ้นไป เกิน 3 ธาตุขึ้นไป ถือว่าเป็นมงคล และถูกหลักฮวงจุ้ยนะครับ คราวนี้เรามาดู อาจารย์จะลองจัดเรียงให้นะครับ นี่คือธาตุไม้ สิ่งที่สำคัญของการกระตุ้น ลมหายใจมังกร ของโลโก้ Starbuck ก็คือ ตัวที่ ชื่อว่าไซเลน นางเงือกแห่งเทพนิยายแห่งท้องทะเล ซึ่งเป็นตัวกระตุ้น ลมหายใจมังกรได้อย่างดีในการดึงดูดกระแสลูกค้านะครับ อาจารย์จะสรุปให้นะครับว่าทำไมอาจารย์ถึง ตั้งชื่อหัวข้อเรื่อง โลโก้เศรษฐีทันใจ เพราะว่า Starbucks มีการ วางระบบแบบแผนธุรกิจ การตลาด มาตรฐาน ที่ชัดเจน ทุกสาขาของทั่วโลก ทำให้คนเราเวลาเห็นโลโก้นี้แล้ว เกิดความ อยากชิมอยากลอง ถึงแม้ราคาจะ ไม่ใช่ กาแฟทั่วไป 50-60 บาท แต่เป็นราคา100 กว่าบาท ก็ยังสามารถดึงดูดให้ ลูกค้าเข้ามาซื้อได้ คือ ขายด้วยรสชาติขายด้วยความคูลความเท่ ความไฮโซ ความทันสมัย ของโลโก้นี้ ด้วยมิติหลายๆมิติ ของ การทำธุรกิจของ Starbucks มีความเป็นมืออาชีพมาก รวมถึงตัวโลโก้นี้ มีการเดินธาตุที่ถูกตามหลักฮวงจุ้ย ทั้งรูปลักษณ์ รูปทรง สีสัน การออกแบบที่ ตอบโจทย์ของศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ จึงทำให้เป็นที่มาของอาจารย์ เรียกโลโก้ในหัวข้อเรื่องนี้ว่าเศรษฐีทันใจนะครับ
อาจารย์ขอแจ้งให้ทราบว่าท่านที่ดูคลิป ของอาจารย์ สามารถนำโลโก้ธุรกิจของท่านมาวิเคราะห์ ฟรีกับอาจารย์ได้ที่ Line @logo 888 สำหรับผู้ที่โชคดีอาจารย์จะนำคลิปต่างๆ ที่อาจารย์ได้วิเคราะห์นำมาเผยแพร่ใน EP ต่อไปครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ขอฝาก Channel โลโก้ 888 ช่วยกดติดตามและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์และทีมงานของอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณ